เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่า เนี่ยถนนสวนดอกเนี่ยวัดสวนดอกเพิ่งเดินออกมาอุ้ยทำไมเราไม่ถ่ายรูปเจดีย์ที่บรรจุอันนี้ข้าวแกงแปดริ้วทุกคนจะเป็นแบบนี้ฮะ เห็นไหมบรรยากาศอ๋อเมื่อกี้ลืมถ่ายไปเลยเนาะมัวแต่แบบว่าโทรศัพท์ออกมาไง นะฮะโทรติดสายเดินออกมาจากวัดก็เลยไม่ได้ถ่ายเจดีย์ที่เป็นบรรจุพระบรมอัฐิของ เจ้าดารารัศมีนะฮะเป็นพระบรมราชฉายาของ ในหลวงรัชกาลที่5ทุกคน นะฮะ อุ้ยเสียดายจังเลยทุกคนรู้บรรยากาศร้านเยอะมากทุกคนจ๋าอากาศก็อบอ้าวอยู่นะแต่กลางคืนก็เย็นสบายเพราะนอนแอร์ที่ แคปซูลนะฮะเชียงใหม่เกตแคปซูลโฮสเทลซึ่งจะห่างจากตรงนี้ไม่ไกลมากนะทุกคนแค่ประมาณ2กิโลเองประมาณอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวนะอุ้ยเราเจอข้าวมันไก่พายับอ่ะทุกคน ว้ายตายแล้วนี่ฮะเราได้ยินชื่อมานานแล้วข้าวมันไก่พายับ เนี่ยฮะใช่ไหม นี่ไงข้าวมันไก่พายับทุกคนเราเจอ เนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะคณะทันตแพทยศาสตร์โรงพยาบาลสวนดอกทุกคน นะฮะ ข้าวมันไก่ทุกคน เดี๋ยวเราไปสั่งนะทุกคนนะนี่ฮะทุกคนเมนูนะฮะ มีของอย่างนี้ด้วยน่ารักจังเลยมีถ้วยชาบอันนี้เกี๊ยวทอดนะทุกคน นะฮะบรรยากาศเรามาช่วงที่ นะฮะไม่นั้นเดี๋ยวคนเยอะเราพูดเสียงสูงไม่ได้ทุกคนนี่มีสุกี้โคคาก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก็มีฮะ ทุกคน นี่ฮะ มะนาวนะฮะ อันนี้กากหมูใช่ไหมฮะ ใครชอบเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวมีพร้อมนะจ๊ะ